สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับที่ติดตามทางช่อง YouTube ของแพะพารวยนะครับ วันนี้กับอีกคลิปหนึ่งนะครับมาตามหา คอนพะเนียดกันนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับที่กำลัง ทำให้กับพี่น้องหลายๆท่านอยู่นะครับตอนนี้ ต้น คอนสแกตอนนี้ไม่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ หันมาใช้เป็นคอน ถ้าแถวอีสานถ้าแถวแถวบ้านผมจะเรียกว่า เครืออำไอนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า แถวบ้านหรือว่าแถวเขตอื่นจะเรียกยังไงแต่ว่า ถ้าเป็น สากลจริงๆเขาจะเรียกว่าก้างปลาเครือนะครับก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์มีใบเล็กๆนกจะชอบกินนะครับพวกนกประหลอดนกหัวจุกพวกนี้จะชอบกินเม็ดเขาเม็ดเขาจะออกเป็นสีดำๆสีม่วงนะฮะสีม่วง เนี่ยเขาก็จะเป็นเถาวัลย์พวกนี้ หลายๆอาจารย์หลายๆท่านก็จะ เอาไปทำกรงทำประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ ถ้าเป็นแถวบ้านก็จะทำขอบสวิงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะไม้พวกนี้จะเหนียวเนี่ยฮะเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือกิ่งเขาเนี่ยใบใบเขาลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะลักษณะของใบเขา จะเป็นเถาวัลย์ครับเป็นเถาวัลย์ที่ อ่าขึ้นตามต้นไม้ตามป่าตามข้างทางตาม ที่ลุ่มน้ำประมาณนี้นะครับนี่ฮะลักษณะของใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แถวแถวบ้าน หลายๆท่านก็คงจะมีนี่ฮะเราก็จะเลือกเอา กิ่งที่ สวยๆนะครับ นะฮะคอนที่สวยๆบางเขตบางพื้นที่ก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่บางพื้นที่ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่แถวบ้านเนี่ยพอจะมีเยอะแต่ว่า เอายากครับเพราะว่าเขาจะขึ้นกันเป็นกองอย่างนี้เลยแน่นนะครับแน่นเลย แต่ก็ต้องเลือกเอานะครับต้องมาเลือกเอาว่ากิ่งไหนที่เนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้ ทำคอนก็คงจะสวยพอดีนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ลักษณะของเขาก็จะมีความโค้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็บิดเบี้ยวไปตามรูปตาม สถานการณ์แหละนะครับ ว่าเขาจะไปยังไงมายังไง เพราะว่าตัวนี้ก็กำหนด ไม่ได้เป็นกิ่งไม้ธรรมชาตินะครับ ขึ้นอยู่ตามเนี่ยฮะตามป่า ข้างทางนะฮะอันนี้ใกล้ๆบ้านเนี่ย ข้างบ้านตรงที่มาต่อนกดีๆนี่แหละนะครับ มีอยู่ มีอยู่ อ่า ต้นหนึ่งมีกอหนึ่งนะครับเป็นกอใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วเขต รอบนอกก็ถือว่าเยอะครับ หลังจากที่เราได้นะครับ เราตัดเอา เราตัดเอาตัวที่ ได้พอดี ถือว่าพอเหมาะกับที่ทำคอน เราก็จะไปตากไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่ทำตัวนี้ก็คือ อ่าจริงๆผมตัดไปไว้แล้วนะครับ อันนี้มาให้ดูต้นกัน นะครับ ต้นเขาจะขึ้นประมาณอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ขึ้น เถาไปนะโคนเล็กๆอย่างนี้แต่ว่าตรงตรงข้างบนนี่ก็ อ่าเป็น เป็นกิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่แล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่เอานะครับ ตัวที่จะเอาได้ก็คงจะประมาณไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าประมาณอย่างนี้พอไหวครับ ดีสักประมาณนิ้วชี้เราก็ประมาณนี้นิ้วโป้งไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ท่านก็จะใหญ่เกินไปเทอะทะก็จะไม่สวย แต่เอาไปทำอย่างอื่นอาจจะได้เอาไปดูกันครับว่าตัดไปแล้ว แล้วไปทำยังไงต่อครับ นี่ครับพี่น้องพอได้มาแล้วก็ เอามาตากไว้นะครับ ตากแดดไว้จริงๆก็ตากไว้แล้วแหละนะครับ ก็เลยเอามาเข้าร่ม ตีง่ายๆนะครับ กิ่งพวกนี้ก็ต้องอย่างน้อยๆให้ได้ประมาณสักสามแดดนะครับ สามแดด ถึงจะมาตัดถึงจะมาดัดนะครับสามแดดหรือประมาณเกินกว่านั้น แต่ไม่แห้งนะครับ ถ้าแห้งนี้ดัดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าแห้งนี่ก็คือ จะแตกเลยนี่ฮะนี่ฮะถ้าแห้ง ถ้าลักษณะไม้ไม้แห้งแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้จะดัดไม่ได้นะครับ ต้องมีระยะเวลานะครับ ต้องดูต้องดูด้วย แล้วถ้าเอามาใหม่ๆ แล้วดัดเลยนะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกัน แตกนะครับ เพราะนั้นก็จะแตกแล้วก็พอมาอย่างนี้เนี่ยฮะเราได้อย่างนี้แล้วก็ ดูอาจจะลองดัดดู ว่ามันเหนียวว่าเปลือกมันแตกไหมหรือว่ามันดัดได้ไหมฟังเสียงดูก็ได้นะครับ ถ้าคนเคยเคยทำก็จะง่าย ครับ ได้อย่างนี้แล้วก็จะมาตัดนะครับ ตัดเป็นท่อนนี่ๆอย่างนี้นะครับ ตัดเป็นท่อนแล้วแต่เราจะใช้สั้นใช้ยาวแค่ไหนนะครับ นี่ก็จะมานั่งตัดตรงนี้แหละนะครับ นั่งตัดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยอ่า ตัวนี้ปล่อยไว้นานครับเนี่ยตัวนี้ปล่อยไว้นานเนี่ยฮะพอพอไม้เขาแห้งพอดัดแล้วก็เปลือกแตกครับ เปลือกแตกนะครับ ตัวนี้เสียดายเสียดายอยู่นะฮะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับมีเยอะแยะ อันนี้บางทีเราไปเก็บมาไม่ล็อตแต่ละล็อตไม่พร้อมกัน นะพอเราได้อย่างนี้แล้วฮะ พอเราได้อย่างนี้ สมมุติว่าเราตัดแล้วได้แล้วนะครับ นี่ก็มาตัดจะเอาสั้นเอายาวอยู่ที่เรานะครับ พวกนี้ก็กิ่งเนี่ยใกล้เคียงนะครับ พอสมควรแล้วก็จะมาดัด นะครับทำที่ดัดใส่อย่างนี้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่อ่า ท่านไหนจะนั่นยังไงนี่ฮะฟังเสียงฮะ นะฮะจะมี เสียงแกะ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 นิดนึงฮะ อันนี้คือดัดได้นะครับ ถ้าอย่างนี้คือดัดได้ ถ้าเขาไม่ได้เนี่ย ถ้าเหนียวเกินก็จะเสียงดังมากกว่านี้ คือแตกนะฮะ แตกด้านใน แล้วไม้ก็จะแตกเป็น อ่า เป็นซีกเลยนะครับ แตกออกเป็นครึ่งนึงเลย อ่า นี่นี่มีตัวอย่างครับ อันนี้คือลักษณะที่ ดัดตอนที่ไม้เขายังสดอยู่นะฮะ นี่ฮะ แตกออกอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยแตกอย่างนี้เลย นะฮะ เนี่ย ดัด อันนี้ดัดได้เลยนะครับ อันนี้คือดัดแล้ว พร้อม พร้อมดัดได้แล้วนะครับ เรียงไม้พวกนี้นะครับ ถูกนำมาใช้ใน งานจักสานเยอะครับ แถวอีสาน ครับ ถ้าได้อย่างนี้แล้วนี่ผมทำ อ่า ช่องดัดไว้เฉพาะนะครับ ช่องบังคับ โอ้ ไม่ไหว ครับ แข็งนะครับ ของเขาแข็งเหมือนกัน นี่ฮะ ดัดให้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตากแดดนะครับ ในลักษณะนี้ให้เขาอยู่ในสภาพอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตากแดดไว้นะครับ ดู ดัดมาหลายรอบนะครับ เชื่อมนิดเดียวนึกว่าจะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะต้องมาจัดการใหม่นะครับ เชื่อม นี่นะครับพี่น้อง อันนี้คือตัวที่ดัดไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ สองสาม วันนะครับ ดัดแล้วก็ตาก ตากแดดไว้อย่างนี้แหละนะครับ ให้เขา คงสภาพนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ได้ความโค้ง อ่า ส่วนตัวผมเองก็จะชอบคอนที่โค้งนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ ไม่ ไม่โค้งมาก ตรงเกินไปก็ดูแล้วมันไม่ค่อยสวยครับ ก็เลยต้องโค้งนิดนึง พวกนี้สามารถที่จะเอาไปทำใส่ อ่า พะเนียดได้เลยนะครับ เป็นคอนพะเนียดได้เลยนะครับ ลองใช้ อ่า ไม้ตัวนี้ทนนะครับ ทนมาก เหนียวแล้วก็ทนมาก ใช้งานเป็น เอาซะว่าลืมเลยนะครับ รุ่นเนี้ย ทนแล้วก็หมานด้วยครับ เท่าที่ใช้มาโอเคเลยนะครับ เพราะว่าสีของเขาก็จะเป็น เป็นเหมือนกับเถาวัลย์ธรรมชาตินะครับ เหมือนกับกิ่งไม้ จะได้สีนี้แหละนะครับ เคยลองเอาคอนสแกนะครับ ที่เป็น อ่า เถาเกี้ยวนะครับ ที่เป็น อ่า ลวดลายสวยๆ พอไปแล้ว ถ้าดูๆแล้วนกจะ จะเกลียดนะครับ นก นกจะไม่เหยียบ นกจะกลัว เพราะว่าคอนสแกมันจะออกขาวๆ ออกหลอกๆนิดนึง ถ้าต้นไม้ที่ อ่า บางต้นที่มันเป็นสีธรรมชาติสีอื่น หรือคอนสแกก็จะ ขาวเด่นขึ้นมาเลยนะครับ มีความต่าง แต่ถ้าอย่างนี้ใกล้เคียงครับ เหมือนกับกิ่งไม้ธรรมชาติทั่วไป นะฮะ ทำออกมาแล้วก็จะเป็นอย่าง อย่าง อย่างนี้นะครับ โอเค เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ พี่น้องที่ติดตามกันอยู่ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามไว้นะครับ มีอะไรดีๆ แล้วก็จะเอามาฝากกันนะครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ